สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บยานางเนาะจ้ะเนาะ เอาไปแกงขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ แกงแบบอีสานเฮานะจ้ะ ใส่ยานางข้นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้า ยายก็เก็บเอาอยู่ในสวนเนี่ยจ้ะ จะออกมาเป็นพุ่มๆเนาะจ้ะ ยายตัดเครือมันออกมันขึ้นใหม่ หากินได้บ่ยากเนาะจ้ะ ถุงพลาสติกยายนี่แหละ ยายมาเฮ็ดคลิป โอ้ แดดก็ฮ้อนนะพี่น้อง แดดฮ้อน แดดจัดคัก ไว้แต่แกงทำแรก เอาละ เอา